วันนี้มา เอาหน่อไม้สร้างไผ่ค่ะ ที่ริมห้วย กับ คุณแม่ ค่ะ น่าจะได้เยอะอยู่วันนี้ อันนี้สูงแล้วค่ะ แต่ก็ยัง นั่นอยู่ ยังได้อยู่ เราจะเอาไป นึ่งแล้วก็ทำเป็นหน่อไม้อัดนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่เอา แต่หนอนนี้เอาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เอาไปรวมกันนะคะ ได้เยอะอยู่ อันนี้ ที่ สับออกจากกอแล้ว แล้วเราจะเอามาเรียงกันไว้ก่อน หน่อกำลังสวยเลยค่ะ รสชาติของหน่อไม้สร้างไผ่นี่ก็จะออกไปทาง หวานนิดๆ กรอบ แล้วก็มันๆค่ะ เอาไปแกงหรือว่าเอาไปทำหน่อไม้อัด ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ดองก็อร่อยค่ะ วันนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ ได้มาสามสิบกว่าหน่อ ก็จะพักแล้ว เยอะแล้ว เดี๋ยวจะ ซ่อมก่อนค่ะ เดี๋ยวจะซ่อมหน่อไม้ก่อน สามสิบ หน่อก็เอาไปอัดก็ได้อยู่ค่ะ เอาไปนึ่งแล้วก็อัดเป็นหน่อไม้อัด มีแต่หน่อสวยๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ หน่อสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง แล้วก็ทำหน่อไม้อัดนะคะ